อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนชั้นป.2 วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูอักรีมานะคะในวิชาสังคมศึกษา ถ้าพูดแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะเจอกัน2คาบเลยนะคะก็คือคณิตศาสตร์ตอน ออนไลน์นะคะแล้วก็ตอนสังคมนะคะใน คลิปวิดีโอแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะในสังคมศึกษาของเราเนี่ยเราจะเรียนกันนะคะเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุขมีความสุขสงบอย่างนี้นะคะ โดยเรานะคะจะแบ่งเป็น2ข้อด้วยกันนะคะ2ข้อใหญ่ข้อแรกก็คือการที่เราเนี่ยนะคะ ยอมรับความคิดความเชื่อนะคะความสามารถและการปฏิบัติตนของบุคคลที่แตกต่างกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการที่เราเนี่ยนะคะเคารพในสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเรื่องของการยอมรับความคิดความเชื่อและความสามารถนะคะในการปฏิบัติตนของบุคคลที่แตกต่างกันเรื่องนี้นะมีข้อย่อยๆอยู่นะคะทั้งหมด4เรื่องด้วยกัน ซึ่ง4เรื่องนั้นนะคะคุณครูจะอธิบายสั้นๆเลยนะคะอย่างแรกคือการที่เราเนี่ยนะคะยอมรับความคิดเห็นของบุคคลอื่นโดยเราเนี่ยจะยอมรับเนี่ยความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยเราทำได้อย่างไรบ้างข้อแรกนะคะคือการที่เราเนี่ยนะคะเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นข้อที่2คือไม่ยึดความคิดเห็นของเรานะคะเป็นหลัก3คือเราจะไม่ครอบงำนะคะความคิดเห็นของผู้อื่นไม่ใช่ว่าหนูเป่าหูเพื่อน ตอบข้อสอบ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 แบบนี้ไม่ใช่นะคะ4นะคะคือการที่เราเนี่ยนะคะแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล5นะคะคือให้เกียรตินะคะต่อความคิดเห็นของบุคคลอื่นนะคะเพื่อนเสนอความคิดเห็นมาแล้วนะคะถึงเราจะไม่เห็นด้วยเนี่ยแต่เราก็จะไม่ต่อต้านเราก็จะแสดงความคิดเห็นของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาความคิดเห็นนั้นมาขัดเกลากันมันก็จะได้ ผลสรุปที่ดีที่สุดออกมาเองนะคะแต่เราจะไม่ ไปขัดแย้งกับความคิดของเพื่อนเราจะให้เกียรตินะคะความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2คือการที่เราเนี่ยนะคะตอนแรกมีการยอมรับความคิดเห็นแล้วใช่ไหมคะ2คือการที่เราเนี่ยนะคะปฏิบัติตามพิธีกรรมตามความเชื่อของบุคคลที่แตกต่างกัน เรายอมรับการปฏิบัติตนตามพิธีกรรมตามความเชื่อนะคะของบุคคลที่แตกต่างกันทำได้อย่างไรบ้างนะคะง่ายมากๆเลยนะคะมีแค่3ข้อข้อที่1นะคะคือการที่เราเนี่ยนะคะไม่ดูหมิ่นนะคะไม่ดูถูกนะคะผู้คนที่นับถือศาสนาที่แตกต่างจากเรานะคะข้อที่2คือไม่ล้อเลียนนะคะการปฏิบัติที่เกิดจากความเชื่อของบุคคลอื่นนะคะ ข้อที่3คือแสดงกิริยาอาการที่สุภาพในสถานที่ที่เคารพนะคะหรือศาสนสถานนะคะของทุกๆศาสนานะคะ สุภาพนะคะต้องสุภาพในทุกๆศาสนา ต่อมานะคะ เรื่องที่ 3 แล้วนะคะ เมื่อกี้เรามีการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นแล้วนะคะ มีการปฏิบัติตามพิธีกรรมนะคะ ความเชื่อของบุคคลที่แตกต่างกัน ต่อมานะคะคือการที่เราเนี่ยนะคะยอมรับในความสามารถของบุคคลนะคะ การยอมรับในความสามารถของบุคคลคืออะไร คือยอมรับในความสามารถที่แตกต่างกัน เช่น เพื่อนบางคนเนี่ยอ่านอัลกุรอานเก่ง เพื่อนบางคนคิดเลขเก่ง เพื่อนบางคนท่องหะดีษได้เก่ง เพื่อนบางคนเล่นฟุตบอลได้เก่ง แบบนี้เราก็ต้องยอมรับความสามารถของเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ไป ว่าเพื่อนว่าทำไมเพื่อนถึงเก่งอะ ทำไมต้องเก่งกว่าไปนินทาลับหลังแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่การยอมรับที่ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะข้อที่ 4 ก็คือการที่เรานะคะไม่พูดหรือแสดงอาการดูถูกหรือว่ารังเกียจผู้อื่นนะคะ ซึ่งการที่เราไม่พูดหรือว่าการแสดงอาการที่ดูรังเกียจต่อผู้อื่นเนี่ยนะคะ มันหมายความว่ายังไงหนูบุคคลแต่ละคนเนี่ยนะคะ มีรูปร่าง มีหน้าตา มีบุคลิก มีผิวพรรณ มีสำเนียงการพูดที่แตกต่างกัน เราจะไม่ล้อเลียนนะคะ เราจะไม่ล้อเลียนเพื่อนที่มีสำเนียงการพูดที่ต่างจากเรา นะคะ เราจะไม่ล้อเลียนสีผิวของเพื่อนที่ต่างจากเรา เราจะไม่ล้อเลียนรูปร่างลักษณะของเพื่อนที่แตกต่างจากเรา แบบนี้นะคะ คือการที่เราเนี่ยนะคะ ไม่พูดนะคะ หรือว่าแสดงอาการที่ดูถูกนะคะ หรือรังเกียจต่อผู้อื่น ทั้งหมดนี้นะคะ 4 ข้อนี้คือเรื่องของการยอมรับความคิด ความเชื่อ ความสามารถ และการปฏิบัติของบุคคลที่แตกต่างกันค่ะ และต่อมานะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเคารพในสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะ โดยการที่เราเนี่ยนะคะเคารพในสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันก่อนเลยนะคะว่า สิทธิและเสรีภาพเนี่ยหมายความว่าอย่างไรบ้างค่ะ สิทธินะคะหมายความว่า ประโยชน์ที่กฎหมายนะคะ คุ้มครองให้คนทุกคนมีความเท่าเทียมกันนะคะ ส่วนเสรีภาพเนี่ยนะคะ หมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะทำสิ่งใดก็ได้โดยไม่ขัดกับกฎหมาย นะ เสรีภาพคือความมีอิสระของบุคคลที่จะทำสิ่งใดก็ได้โดยไม่ขัดกับกฎหมายนะคะ ต่อมาเราจะมาดูว่าสิทธิและเสรีภาพของส่วนบุคคลนั้นนะมีอะไรบ้าง สิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคลนะคะ ข้อที่ 1 คือการที่เขาเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพต่อร่างกายของเขานะคะ ต่อชีวิตและร่างกายของเขา บุคคลนะคะมีสิทธิและเสรีภาพในร่างกาย โดยที่จะไม่ จะล่วงเกินหรือว่าล่วงละเมิดนะคะไม่ได้ เขามีสิทธิ์ในร่างกายของเขาหมายถึงการแต่งตัวนะคะ รสนิยมต่างๆของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปติ หรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไป จ้องมองนะคะแล้วไปนินทาแบบนี้ไม่ได้ ต่อมานะคะคือสิทธิในเสรีภาพในทรัพย์สิน หนูมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของหนู เช่น หนูมีเงิน10 บาทนะคะ สมมติว่าหนูเนี่ยมีเงิน10 บาท แล้ว หนูก็มีสิทธิ์กับเงิน10 บาทนั้นของหนู โดยที่หนูจะเอามันไปทำอะไรก็ได้ หรือหนูจะให้ใครก็ได้ แต่หนูต้องอนุญาต ใครจะมาเอาเงินของหนูไม่ได้ ถ้าหนูไม่อนุญาตนะคะ แบบนี้คือสิทธิและเสรีภาพในทรัพย์สิน ต่อมานะคะคือข้อสุดท้ายนะคะ คือสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หนูมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะคะ อย่างเป็นอิสระเลย แต่ต้องไม่ขัดกับอะไร ต้องไม่ขัดกับศีลธรรมอันดีงาม และไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น นะคะ เท่านี้เองนะคะ ก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นอยู่ในบทนี้หมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านนะคะ การบ้านของคุณครูนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำหน้าที่ 133 นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ในวงกลมนะคะ หน้าข้อความที่สัมพันธ์กันกับการปฏิบัติตนนะคะ แล้วตอบคำถามด้านล่างนะคะ มีทั้งหมดขีด เครื่องหมายขีดถูกเนี่ยนะคะ ประมาณ 4 ข้อ แล้วก็ตอบคำถาม 1 ข้อเท่านั้นเอง หวังว่านักเรียนนะคะจะทำการบ้านวิชาสังคมศึกษานะคะของคุณครูมานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสิทธิและเสรีภาพของเราอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ แล้ววันนี้นะคะวิชาสังคมศึกษาก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะมีข้อมูลสงสัยอะไรนะคะ สามารถทักเข้ามาถามคุณครูได้นะคะ แล้วก็หากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ และเจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้าวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ